ที่สุ่มนะผมผิด ไปอีกที่นึง ผมเริ่ม <laughs> เฮ้ย ได้ดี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  คุณมาทำร้ายผมอย่างนี้ได้ไง อ้าวไงผมหลอนเลยทีนี้ ฮะ รอแป๊บนึง โอเค นี่นะครับผมต้องคุยกับคนนี้นะฮะ Blox Fruits นะฮะแล้วก็นะฮะกาชาหรือเปล่าอ่ะมาดูสิครับว่าผมจะได้อะไรนะครับทุกคน ทั้งหมด22,000 62,000โอ้โห เฮ้ยเรามีเงินทั้งหมด62,000เว้ยทุกคน แต่เราต้องซื้อผลทั้งหมด43,000แล้วก็ซื้อเลยดิครับรออะไรใช่ไหม ผลดีอยู่แล้ว รออะไรอะครับโอ้โหเป็นไงเป็นไงผลเมกา ตบมือดิฮะ ดีไหมดีไหมทุกคนดีไหมทุกคนบอกว่าดีหมดเลยนะ กินเลยไหมกินเลยไหม นะครับผมกินเลยฮะรออะไรฮะ กิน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 งับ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  โอเคครับ